มาลองทำไข่ออนเซ็นกินเองครั้งแรกจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
อย่างแรกก็นำน้ำไปต้มจนเดือดก่อน
ต่อมาก็ให้นำถ้วยตวงน้ำมาตวงสักประมาณ1แก้ว
เพื่อเราจะเอามาผสมกับน้ำร้อนที่เดือดเมื่อกี้เลย
ต่อมาก็นำไข่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอามาแช่ในน้ำร้อนแบบนี้เลย และ Boties ก็ได้เตรียมมา2ฟองด้วยกัน และขั้นตอนนี้ต้องระวังด้วยนะทุกคนต้องใส่เบาๆเดี๋ยวไข่แตก หลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยนำฝามาครอบไข่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จับเวลาทิ้งไว้15นาที หลังจากนั้นเมื่อครบ15นาทีแล้วเราก็เปิดฝาได้เลย ต่อมาเราก็นำไข่มาน็อกน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ เราก็แช่ไว้สักพักหนึ่งไม่ถึงแบบว่านานมาก คืออันเนี้ย Boties ทำการคนคือจะไม่จำเป็นต้องคนก็ได้นะ แต่ว่า Boties อยากคน จากนั้นเราก็ยกน้องออกมาจากน้ำแล้วก็มาดูผลลัพธ์ของเรากันว่าจะเป็นยังไง และ Boties ก็ขอแนะนำว่าให้ค่อยๆแกะนะทุกคน เพราะว่าข้างในของน้องเนี่ยมันเป็นน้ำ เมื่อแกะได้แล้วผลลัพธ์ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ โอ้โห ถือว่าสำเร็จอยู่นะ แต่มันก็ไม่ถึงกับเป็นไข่ออนเซ็นมาก เพราะว่ามันดูจะแบบเป็นไข่ดิบอยู่นะ พอลูกแรกเป็นประมาณนี้ Boties ก็เลยเอาลูกที่2เนี่ยลองไปแช่น้ำเย็นใหม่นะ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ย Boties เอาไปแช่กับน้ำปกติเลย อันนี้ขอบอกเลยนะว่าน้ำเย็นเจี๊ยบมาก Boties ก็เลยเอาแบบมาคนๆให้มันแบบว่าเข้าๆทั่วถึงกัน จากนั้นก็หยิบมาดูผลลัพธ์อีกรอบว่ามันจะเป็นเหมือนลูกแรกหรือว่ามันจะเป็นไข่ออนเซ็นแท้แดน โอ้โห ถือว่าเป็นอยู่นะ แต่มันก็ไม่ต่างจากลูกแรกมากเท่าไหร่ แต่ความแตกต่างก็ รู้สึกว่าลูกที่2เนี่ยมันน่าจะแบบเป็นมากกว่าลูกแรกนิดนึง
สรุปว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จ เย
เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาลองทำใหม่
้